เรานำเสนอกันอยู่หลายๆแง่มุมกับ ปริมาณของการเกิดของเด็กญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ซึ่งก็เจอปัญหาเยอะในหลายประเทศในเอเชียก็เยอะจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ไทยเราก็เจอปัญหานะคะ ญี่ปุ่นนี่เขาเจอหนักหน่วงมาก เพราะว่าเด็กเกิดน้อย แล้วก็มีแต่ผู้สูงอายุเท่านั้นเองเนี่ยเข้าสู่สังคมสูงวัยกันแบบนานมากแล้วเนี่ยนะคะ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น หมู่บ้านอิชิโนโนะจังหวัดเฮียวโงะของญี่ปุ่น เป็นหนึ่งในชุมชนกว่า 20,000 แห่งในญี่ปุ่นค่ะที่มีประชากรส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย คืออายุ 65 ปีขึ้นไปทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น ยกตัวอย่างมาให้เห็นถึงปัญหาอัตราการเกิดที่ต่ำเกินไปค่ะ และเป็นปัญหาฉุกเฉิน ปัญหาใหญ่มากของญี่ปุ่นในขณะนี้ โดยหมู่บ้านอิชิโนโนะนั้นมีประชากรอาศัยอยู่ไม่ถึง 60 คนนะคะ อยู่ได้เป็นหมู่บ้านที่เป็นเกษตรกรรมนะคะ คนที่อยู่ที่นั่นก็เลี้ยงชีพด้วยการปลูกข้าว แล้วก็ผลิตสาเกนะคะ ผลิตสาเกกัน หัวหน้าหมู่บ้านวัย 74 ปีบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป สิ่งเดียวที่เรารอคอยอยู่ นั่นก็คือการสูญพันธุ์ของคนหมู่บ้านนี้เลยอะ คือเข้าใจได้เลยนะที่เขาใช้คำว่าสูญพันธุ์เพราะมันไม่มีเด็กเกิดใหม่เลยอะค่ะ แล้วมันมีแต่คนแก่แล้วก็คนแก่ก็จะล้มหายตายจากกันไปเรื่อยจนกระทั่งมันจะไม่มี เด็กเกิดใหม่ขึ้นมาสืบทอด แล้วก็ยังอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มันไม่มีนะคะ โดย คุณยายท่านหนึ่งอายุ 88 ปีบอกกับสำนักข่าว AFP ว่าเมื่อก่อนเนี่ยแต่ละครอบครัวในหมู่บ้านนี้ก็เคยมีลูกหลานกันอยู่นะคะ แต่คนในหมู่บ้านก็เกรงว่าคนรุ่นใหม่จะไม่ได้แต่งงาน ถ้ายังอยู่ในพื้นที่ที่มันห่างไกลขนาดนี้ ก็เลยสนับสนุนให้ลูกหลานเนี่ยเข้าไปเรียนในเมืองกัน แล้วพอเด็กๆเข้าไปเรียนในเมืองในมหาวิทยาลัยในเมืองปุ๊บ เขาก็ไม่กลับมาที่หมู่บ้านไงคะเขาก็ไปใช้ชีวิตตั้งรกรากกันอยู่ในเมืองใหญ่ เพราะว่าชีวิตเขาอยู่ที่นั่นน่ะ ไปเรียนในเมืองใหญ่ ไปทำงานในเมืองใหญ่ เขาจะกลับมาที่หมู่บ้านที่เป็นชนบทแบบนี้ทำไม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่มี คนรุ่นใหม่อะค่ะเกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ จนกระทั่งในปี 2021 ค่ะ ริเอะคาโตะวัย 33 ปี และก็โทชิกิคาโตะวัย 31 ปี เป็นคู่สามีภรรยาวัยหนุ่มสาวอยู่เลยนะคะ ได้ตัดสินใจย้ายสำมะโนครัวจากโอซาก้ามาอยู่ที่หมู่บ้านอิชิโนโนะแห่งนี้แล้วทั้งคู่มีลูกค่ะ โอ้โห เป็นเรื่องที่คนในหมู่บ้านดีใจกันยกใหญ่ เพราะเด็กทารกคนนี้คือเด็กทารกคนแรกในรอบ 20 ปีของหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ 20 ปีไม่มีเด็กเกิดใหม่เลยอะ คืออยู่กันแบบ ปู่ย่าตายายอยู่กันในชุมชนน่ะเป็นชุมชนผู้สูงอายุแบบอย่างแท้ทรูเลยนะคะ พอมีเด็กคนนึงเกิดขึ้นมาเนี่ย คนในหมู่บ้านก็เลยตื่นเต้นกัน ทั้งคู่ตัดสินใจละทิ้งชีวิตในเมืองคือโอซาก้ามาอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแบบนี้นะคะ หลังจากเกิดการระบาดของโควิด แล้วก็เหมือนกับว่าชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงไปมีความยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้นทำงานทางไกลได้อะไรได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากจะหลีกหนีชีวิตในเมืองใหญ่โอซาก้านี่เมืองใหญ่มากมีความวุ่นวาย อยากจะมาอยู่ในชนบทในเมืองเล็กๆเงียบๆสงบแบบนี้ แล้วก็ให้กำเนิดลูกน้อยค่ะ เป็นเด็กชายนะคะ ลูกชายของทั้งคู่กลายเป็นประชากรอายุน้อยที่สุดในหมู่บ้าน หูเรียกว่าหัวแก้วหัวแหวน ไม่ใช่หัวแก้วหัวแหวนแต่เฉพาะกับพ่อแม่เท่านั้นนะคะ แต่เป็นหัวแก้วหัวแหวนของคนทั้งหมู่บ้านเลยอะเขาเรียกว่านี่เป็นความหวังของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้เพราะนี่คือ เด็กคนแรกที่เกิดในรอบ 20 ปีอะ แล้วเขาก็คอยแบบ เคาะประตูบ้าน เอาอาหารมาให้ เอาอะไรมาให้ และช่วยกันดูแลเด็กน้อยคนนี้ประคบประหงมดูแลกันเป็นอย่างดี เพราะนี่คือ ความหวังของหมู่บ้านจริงๆนะคะ โดยริเอะซึ่งเป็นคุณแม่ก็บอกว่าเธอรู้สึกได้เลยว่า เด็กน้อยคนนี้มีคุณค่ากับหมู่บ้านแห่งนี้มาก และก็ได้รับการยอมรับจากคุณลุงคุณป้า คุณย่าคุณยาย คุณปู่คุณเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยกันเยอะมากนะคะ แล้วก็ลูกชายเธอก็หวังว่าลูกชายของเธอเนี่ยจะได้รับรู้กับความรักที่ผู้คนทั้งหมู่บ้านนั้นมอบให้กับหนูน้อยคนนี้ แล้วก็มอบให้กับครอบครัวของเขาด้วยนะคะ คือฟังดูก็เป็นเรื่องที่น่ารัก แต่ว่าในความน่ารักนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนอย่างชัดเจนมากฉันเคยอ่านข่าวอันนึงอ่ะเป็นหมู่บ้านในชนบท ของญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เขาก็บอกว่า คือในหมู่บ้านเนี่ยมันเงียบเหงามากอ่ะมันไม่มีเด็กอ่ะถ้าหากว่าหมู่บ้านมีเด็กเนี่ยนะมันก็จะมีความคลึกครื้นใช่ไหมคะมีเด็กๆวิ่งเล่นมีอะไรมันก็จะเป็นความแบบสดใสของชุมชนแต่ชุมชนเนี้ยไม่มีเด็กสักคนหนึ่งวิธีการของเขาก็คือเขาเอาตุ๊กตาค่ะ เอาตุ๊กตาเด็กน้อยอ่ะ ไปนั่งอยู่บนชิงช้าบ้างไปอยู่ตามมุมต่างๆของหมู่บ้านบ้างเพื่อให้หมู่บ้านดู มีชีวิตชีวาคือมันฟังแล้วมันแบบ มันหดหู่เหมือนกันนะโอ้ถ้าหากว่าเราจะต้องอยู่ในหมู่บ้านที่มีแต่ ผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ไม่ได้มีความสดใสของชีวิตที่เกิดใหม่เลยอะแล้วมันก็แบบเนี่ยเหมือนกับที่หัวหน้าหมู่บ้านบอกว่าสิ่งเดียวที่รออยู่ก็คือการสูญพันธุ์น่ะและหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะกลายเป็นหมู่บ้านร้างถ้าไม่มีเด็กเกิดใหม่เลยมีแต่คนที่ตายไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นหมู่บ้านร้างแล้วก็เหมือนกับทุกวันนี้ที่ญี่ปุ่น มีบ้านที่ถูกทิ้งร้างเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีคนที่เป็นเจ้าของบ้านก็ล้มหายตายจากกันไปอ่ะแล้วก็คนรุ่นใหม่ก็เกิดน้อยลงนะคะก็ไม่ได้มีการไปสืบทอดต่อหรือไม่ได้มีการเอาบ้านมาซ่อมแซมอะไรต่อหรือบางคนก็นู่นไปอยู่ในเมืองอยู่อะไรกันเนี่ยเพราะฉะนั้นบ้านในชนบทแบบนี้ในเมืองเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะ มีเยอะมากๆเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ